เอาอีเบอีเบค่ะยืนค่ะคิดว่าหมออ้อที่ไปยืน
ยืนไม่ทัน
บ่ได้บ่ได้นะ เป็นไงบ้างคะ ได้ฟัง ทั้งหมออ้อยทั้งหมอนุ่นไปแล้วเนาะสรุปของหมออ้อยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ เป็นเรื่อง ของเจ้าตัวพร้อมเนาะแต่ว่า คนในครอบครัวคนรอบข้างก็ต้องมีส่วน เนาะตอนนี้ ว้าวมาอีกเรื่องของเจ้าของอีกแล้วมันประสาท เมื่ออาทิตย์ก่อนก่อนที่จะไปอบรมไอ การดูฟื้นฟูสภาพผู้ป่วยระยะกลางหมออ้อก็ไปอบรม งานสุขภาพจิต และยาเสพติดบัดนี้นะ โรงพยาบาลบางโคนกับสิเฮ็ดโรงพยาบาลมินิธัญลักษณ์ เคยได้ยินโรงพยาบาลธัญลักษณ์บ่ ธัญลักษณ์ก็คือเอาผู้ที่ติดยาเสพติดไปบำบัดไปรักษา คล้ายๆจิตเวชแต่ว่าจิตเวชน่ะ ไม่ได้เน้นมาทางยาเสพติด ก็จะเป็นโรคจิตเวชทั้งหมด ก็จะไปอยู่หันแต่ธัญลักษณ์นี่เอาเฉพาะจิตเวชที่เกิดจากยาเสพติด ซึ่งบ้านเฮาเป็นอะไร บ้านเฮาเป็นอะไร จนเขาอยากมาเอาเป็นพื้นที่นะว่า จักมันหน่อยหรือหลายมันบอกพญาเพชร เนาะ ที่บ้า นี่ก็คือไม่ได้เป็นจากกรรมพันธุ์นะคะ แมนเนาะฉะนั้นก็คือเอาแบบนี้ที่เป็นไปแล้วกับ โรงพยาบาลบางโคนนะคะ ซึ่งวันพฤหัสวันศุกร์นี้เขาจะไปดูงานมินิธัญลักษณ์ก็คือโรงพยาบาลย่อโรงพยาบาล อันฟื้นฟูเนี่ยลงมาเป็นโรงพยาบาลน้อยเนาะ เขาจะมาเปิดลูกหลานไผที่อยากจะฟื้นฟู อันนี้ประชาสัมพันธ์ช่วยนะคะ อีกรอบหนึ่งที่จริงหมออ้อประชาสัมพันธ์ไปในกลุ่ม กำนันผู้ใหญ่บ้านเรียบร้อยแล้วผู้นำหมู่บ้านเนาะ กลุ่มนั้นนะคะ ถ้าใครอยากเอามาฟื้นฟู เอาไปอยู่ในค่าย3 เดือน เอาไปกินไปนอนไปป้อนยาไปพาเหตุงานเหตุการณ์อยู่ในหัน อยู่ในรั้วรอบขอบชิดบ่ให้ไปใส่3 เดือนนะคะ เขาเชื่อว่าคนที่ยังมีอาการที่เขาคัดกรองแล้วว่า อาการยังไม่รุนแรงขนาดเสียสติไป มันจะฟื้นนะคะ แค่ได้กินยาสม่ำเสมอ แต่ที่ผ่านมาบ้านเฮานี่ ที่อาการกำเริบ เท่าที่หมออ้อดูแลคนไข้จิตเวชถ้าเคสไหนที่กินยา สม่ำเสมอ แล้วก็มียาฉีดคุมไว้นะคะ คุมยากินอีกรอบหนึ่ง คนนั้นจะไม่มีอาการกำเริบนะคะ